สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของเทคโนโลยีและการสื่อสารกันก่อนนะคะ เทคโนโลยีและการสื่อสารหมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้ส่งและผู้รับโดยผ่านเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะ การสื่อสารมีหลายชนิดนะคะ การสื่อสารผ่านโทรโข่ง การสื่อสารผ่านโทรศัพท์ การสื่อสารผ่านจดหมาย การสื่อสารผ่านโทรโข่ง โทรโข่งคือเครื่องมือสำหรับส่งเสียงพูดของบุคคล ให้ไปยังทิศทางเป้าหมาย ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกรวย และสามารถยึดติดตัวได้สะดวก หน้าที่ของโทรโข่งก็คือมีหน้าที่ขยายเสียงพูดเสียงร้อง เพื่อส่งไปยังทิศทางที่เราต้องการ การสื่อสารผ่านโทรศัพท์ โทรศัพท์เคลื่อนที่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการสื่อสารสองทางผ่านโดยโทรศัพท์มือถือจะใช้คลื่นวิทยุในการติดต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ การสื่อสารผ่านจดหมาย จดหมายมีทั้งหมด สี่ ประเภท ได้แก่จดหมายส่วนตัว จดหมายธุรกิจ จดหมายกิจธุระ และก็จดหมายราชการ การสื่อสารทางอื่นๆ นอกจากนี้การสื่อสารยังมีอีกหลายชนิดเลยค่ะ เช่น การสื่อสารผ่านโทรทัศน์ การสื่อสารผ่านวิทยุ และการสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์ ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการสื่อสารแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ มาชวนเด็กๆทำกันนะคะ เป็นการประดิษฐ์ ของเล่นง่ายๆจากวัสดุเหลือใช้นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ เป็นการประดิษฐ์ โทรศัพท์จาก กล่องนมนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ อันดับแรกก็คือกล่องนม อันที่สองก็คือกระดาษสี กระดาษสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ มี กาว แล้วก็กระดาษสีขาวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆนำกล่องนม แล้วก็นำกระดาษสีเนี่ย มาห่อแบบนี้นะคะ รอบๆเลย จากนั้นนะคะ ตัดกระดาษสีขาว เป็นกระดาษชิ้นเล็กๆแบบนี้ สองชิ้น โดยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ วาดเป็นตารางแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ทากาว แล้วก็แปะ ส่วนที่เป็นกระดาษว่างๆเนี่ย ไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ โอเค ส่วนกระดาษแผ่นนี้ที่เป็นตาราง ให้เขียนตัวเลขลงไปนะคะ เป็นตัวเลข ที่ปุ่มกดของโทรศัพท์นะคะ อ่า เขียนเล ย เขียนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ จะได้ตัวเลขแบบนี้นะคะ จากนั้นทากาวเลย แล้วก็ต้องติดลงไปส่วนข้างล่าง ส่วนที่เป็นปุ่มกดนะคะ โอเค เสร็จแล้ว โทรศัพท์ของคุณครู ไหมคะ เราสามารถประดิษฐ์ของจากวัสดุเหลือใช้ได้ไหมคะ อ่า เด็กๆลองไปทำดูนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ